เมื่อวานนี้นะคะ 3 พฤษภาคมเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะคะหรือว่า World Press Freedom Day ปีนี้เนี่ยก็มีการจัดงานกันโดยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะ นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็คือพี่ป๋องชวรงค์ลิ้มปัทมปาณีเคยร่วมงานกับช่อง 5 ของเราด้วย
ครับ
ก็ได้จัดกิจกรรมนะคะได้พบกับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมอบเข็มกลัดแจกเสื้อวันเสรีภาพสื่อมวลชนแล้วก็ยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลในการทำงานของสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ท่านรัฐมนตรีองอาจไปร่วมงานด้วย
ไปร่วมงานด้วยใช่ค่ะมีกิจกรรมหลายที่นะคะลานน้ำพุศูนย์การค้าสยามพารากอนนี่ค่ะคุณองค์อาจไปร่วมงานที่ตรงเวทีส่วนนี้นะคะแล้วก็มีผู้ประกาศข่าวมีสื่อจากหลายๆช่องก็ไปร่วมงานมีกิจกรรมเยอะค่ะเขามีการประกวด
แล้วมิวไม่ได้ไปเหรอ
เขาเชิญมิวไปเหมือนกันแต่ว่าทางช่อง5เนี่ยส่งตัวแทนไปเราทำงานไงทำงานกับพี่จักรนี่แหละไม่ได้ไป
ครับ
<laughs> นะคะก็มีการประกวดเดินขบวนรณรงค์และการแสดงโชว์ของ5สถาบันการศึกษาปรากฏว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้รางวัลชนะเลิศไปด้วยเมื่อวานนี้นะคะ
ไปดูอีกอันหนึ่งเรื่อง iPort ของ IRPC นะครับซึ่งตอนนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของบริษัท IRPC ที่เขาเรียกกันว่า IRPC Intelligent Port Service สำหรับการให้บริการท่าเรือที่จังหวัดระยองผ่านระบบออนไลน์อำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมของลูกค้ารวดเร็วคล่องตัวมีประสิทธิภาพลดการใช้บุคคลแล้วก็กระดาษในการดำเนินการดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวรเมื่อกี้เนี่ยนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ IRPC บอกว่าระบบ iPort ถือเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตที่ IRPC คิดค้นขึ้นเพื่อมุ่งให้บริการลูกค้าที่ใช้บริการท่าเรือของบริษัทในการทำธุรกรรมหลักๆเช่น iBooking ระบบการจองท่าเรือ iTracking ลูกค้าสามารถตรวจสอบสถานะการจองสถานะของเรือได้แบบครบวงจร iBanking เชื่อมโยงกับระบบออนไลน์ของธนาคารนะครับแล้วก็ iMobile Solution ก็เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกกับลูกค้าในการบริการผ่านระบบออนไลน์
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของสนามเป้าข่าวเที่ยงแล้วนะคะ SMS มาเยอะมาก
ครับ
4552006 อยากล่องเรือแกรนด์เพร์ล
อยากล่องเรือแกรนด์เพร์ล
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ